ท่านต้องรู้จัก และมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแบบจริงๆอ่ะ เฮ้ย สัมผัสเดียว เปรี้ยง ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ท่านดูดิ ผมก็เป็นคนนั้นเหมือนกัน วันนั้นที่ G5 ที่อาจารย์แชมป์วางมือผมแล้วผมหิวกระหายพระเจ้าผมบอกพระเจ้า ลูกอยากรู้จักพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ลูกอยากรู้จักพระองค์จริงๆว่าเป็นยังไง ขอแบบโดนจริงๆพระองค์ลูกไม่ต้องการแบบลูกคิดไปเอง ไม่เอา ขอแบบจริงๆเชื่อป่ะ อาทิตย์แรกผมมาพระเจ้าไม่แตะผมเลย แล้วผมมันโคตรเสียใจเลย แล้วพอมาอาทิตย์ที่สองผมนั่งคุกเข่าก่อนตั้งแต่ใครมาเลยอะผมคุกเข่าแล้วอธิษฐานขอบอกพระเจ้าลูกไม่ไหวแล้วขอพระองค์แตะลูกเถอะ แตะลูกเถอะลูกอยากรู้ว่าเป็นยังไง เปี้ยง จากวันนั้น เลยมาเป็นผมวันนี้ แล้วท่านล่ะ จากวันนี้ ท่านจะเป็นใคร เพียงแค่สัมผัสเดียวของพระองค์